เอาเฮ็ดใหม่ดู
ห้ามเหล้าขาว
ห้ามเหล้าขาว <laughs> เนาะ เมื่อกี้ขึ้นมายูทูบบัดนี้
เหล้าขาว
เอาเพลง เอาเพลงอ้อยฝ้าย อ้อยฝ้าย เอาเพลงธรรมะ เพลงธรรมะ
เดี๋ยว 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 เว้า ยิงยอดเขียนเลย
แล้ว แล้วนั่น
โอ้ ได้ใส่ครับเจ้า
Google
เหล้าขาว
Google Talk โอ้โห ทันสมัย ถืกบ่ บ่ถืก บ่ถืก เอาไหม
เหล้าขาว
เออ เหล้าขาว ถืกบ่ บ่ถืก เอาไหม
เหล้าขาว
ถืกบ่ โอ้ย ระบบมันบ่ดีแล้วนี่ Google บ่ดี
ได้แล้ว
ได้บ่
นี่
ถืกบ่ มา เพลงเหล้าขาว เอาธรรมะ เอาธรรมะ เอาธรรมะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอเค เอาธรรมะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวธรรมะ
พุทธิไสย
ยังพุทธิไสยอีกอะ อ่านว่าหยังเนี่ย
ห้ามกินเหล้าขาว
ห้ามกินเหล้าขาว
ตามตาม
เออ กำตาม
นุ่งกฎระเบียบ ห้ามกินเหล้า
ห้ามกินเหล้า
สูบยาบ่ดี
เออ สูบยาบ่ดี
ห้ามยุ่งอย่ากวน
เออ อย่ากวน
อย่า
อย่าอ้นอัว
อย่าอ้น
อย่าอ้นอัว
โมโห ผู้บ่ได้สาด
ฮะ
โมโห
โมโหปวดประสาท
บ่ได้สาด ปัจจระกับเจ้าโมโห
โมโหเพราะไม่ได้ซัก โมโหเพราะไม่ได้ชาร์จ ว่ะ ชาร์จไม่เต็มว่ะ
โอ้ย
บอกแม็ก เออแม็ก
โอ้ยวันนั้น
โอ้แม็ก เออแม็ก
ใกล้แล้วเดี๋ยวล่ะ
ใกล้แล้ว เอาเพลงเกี่ยวธรรมะ
เนี่ย ฉีดมวย
ยัง
ฉีดมวยลักฉีของ
ลักฉีของ
ฉีดมวยฉีดมวย ฉีดมวย
ฉีของ
โอ้ยังวะ
ขาของวะเอ๊ะ
ทำลายของ
เออทำลายของ มันไปฉี่ขโมยอย่างนี้
โอ้จำไม่ได้
ขโมยเข้าไปฉี่เลย
ทำลายของ
ทำลายของ ฉี่ขโมยมาได้ใส่มาถือ
เนี่ย บอกผิดทำลายของทำลาย
ของ โอ้ยกูเกินมาดี แม็กเบาถึกแล้วแม็กเบาถึกแล้ว
โอ้
โอ้ยอารมณ์เสีย
โตยังวะ ฝรั่งจะหาเนี่ย
ฝรั่งก็ไผ่ ไอ้ลังเหรอ
ไอ้ลัง
เออ
ทำลายของ
ทำลายของ
นี่จะนี่
มันกินหน่อย เห็นไหมเลย
เนี่ยจะได้พี่ก็ได้
เอาบินเลขมีนวดมาเขียนมานี่
นี่จะก่อน
บินเลขแม่มึงไงนี่หมูนี่
นี่คนเขาเดี๋ยวมึงต้องแค่นี้ไม่ได้
ไม่ไงไม่ได้
นี่แค่นี้
เขียนลายบินเลขมีนวดเหมือนเดิม
ทำลายของ จะสิ่งไม่ดี
เบิร์ดมันเหลืออีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว จบคำนี้ เอามาบ่ ฟังมาบ่
ทำมาทำมาทำมา
ฟังมา ฟังมา
เอ๊ะขึ้นแนวไหนวะเบิ่งดู
เดี๋ยวฟ้าวเจน ฟังมา
มึงอย่าไปใส่ระบบ Google นี่แหละ
ฟังมาฟังมา
บอกค่อยๆใส่อารมณ์เขาเขาบอก สะกดให้เนี่ย
สวดมนต์สวดมนต์ไฟพระ
เออ
เจ้า
เออ
นี่ พระเจ้า
พระพุทธเจ้า
พระเจ้า
พระพุทธเจ้า
เอาอีกไหม
พระพุทธเจ้า เออ มีบ่ นั่น เห็นบ่ กูเว้าผิด
ท้าวมหาพรหมในชั้นสุทธาวาสทั้งห้า ได้ลงมาประกาศแก่ชาวโลกว่า นับแต่นี้ไป
มันเต็ม เขียนเอา
เอ้ย เขียนนี่ควร บ่ได้ นี่ นี่ นี่
ผู้ที่ปรารถนาจะพบพระองค์
มันเต็ม เขียนเอา
รักษาศีลห้า และเจริญเมตตาภาวนาเป็นนิจ มวลมนุษย์และเทวดาได้เกิดความสงสัยว่า ผู้ใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลก เป็นไปถึง 100,000 ปี
เนี่ย อย่าเฮ็ด
ให้คำตอบไม่ได้
มา คนละทีเว้ย โอ้ย